안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ CHIQUITA กับ Lee Mujin Service ที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ากระแสมาแรงสุดๆไปเลยนะครับ หลังจากที่รายการถูกปล่อยออกมาและแฟนคลับทุกคนเนี่ยได้ฟัง CHIQUITA ร้องเพลงขึ้นเทรนด์ฉ่ำเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะครับ กระแสโซเชียลตอนนี้พูดถึง CHIQUITA กันเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นอะไรเพลงไหนที่น้องร้องเนี่ยก็ถูกพูดถึงกันเป็นจำนวนมากเลย ล่าสุดนะครับมีการอัปเดตมาว่ามีโพสต์ของ CHIQUITA ใน Twitter หรือว่าใน X เนี่ยมากกว่า สองหมื่น โพสต์กันเลย แล้วก็ติดเทรนด์กันเยอะมากๆ นี่คือ CHIQUITA ในเวอร์ชั่นที่ปังสุดๆไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง performance แรปร้อง แล้วก็ออกรายการ วาไรตี้ คือครบเครื่องสุดๆ คนพูดถึง CHIQUITA กันเยอะ และก็ topic เนี่ยมาจาก Lee Mujin Service ชื่นชมความเก่ง ชื่นชมความเพราะของเสียง แล้วก็ชื่นชมการที่ CHIQUITA เนี่ยเป็นมักเน่แต่ว่าความสามารถนั้นล้นเหลือ แถมมาออกรายการครั้งนี้ยังมาคนเดียวด้วย คุยเก่งสุดๆ ถึงแม้จะเป็นภาษาเกาก็ตาม แต่ว่าน้องเนี่ยไม่มีอ่อมเลย ทำให้รายการสนุกตั้งแต่ต้นจนจบเลยทีเดียว แถมยังเข้ากับพี่ลีมูจินได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยว่าจะเทรนกันขนาดไหน เพราะว่าแม่ไทยเนี่ยรอให้รายการออกตั้งแต่วันที่ปล่อยทีเซอร์ จนถึงเมื่อวานช่วง สี่โมงเย็นนะครับ บางคนเนี่ยถึงกับไม่ไปไหนกันเลย เกาะขอบจอรอดู CHIQUITA ลูกสาวคนเล็กแห่ง Baby Monster นั่นเอง ก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไม CHIQUITA เนี่ยถึงติดเทรนด์กันฉ่ำขนาดนี้ เพราะนี่เองความปังของ CHIQUITA ที่สร้างขึ้นด้วยความเก่งการพัฒนาตัวเองของน้อง ขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ สาม แล้วก็อันดับที่ ห้า ด้วยนะครับของ Trending นี่คือ CHIQUITA ที่ทำได้จากการไปออกรายการ Lee Mujin Service รอบนี้ฉายเดี่ยวแบบปังๆ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ กระแส Worldwide เนี่ยยังชื่นชม CHIQUITA กันทั่วโลกกันเลยทีเดียว ไม่ใช่เพียงแค่แฟนรายการที่อยู่ในเกาเท่านั้น แต่รวมไปถึงประเทศอื่นๆด้วยที่ได้ดูรายการผ่านทาง YouTube คอมเมนต์มากมายนะครับ จากหลากหลายประเทศที่เข้ามาพูดถึง CHIQUITA กัน อย่างของเกาหลีเนี่ยเขาก็อวยว่าน้องเป็นคนที่เก่งมากเลย อายุน้อยแต่ความเก่งกาจนั้นเทียบเท่ากับศิลปินที่สามารถที่จะทำเพลงของตัวเองแบบเดี่ยวๆได้เลยนะครับ แม่เกาเขาก็ชมมาว่าร้องเก่งจังเลย พูดเก่งมากๆ ภาษาดีขึ้นมาก และ CHIQUITA เนี่ยก็เป็นตัวของตัวเองมากเลย แฟนญี่ปุ่นนะครับบอกว่าพอได้ยินเสียงใสๆของ CHIQUITA แล้วเนี่ย หัวใจมันพองโต เหมือนได้รับการดูแลเอาใจใส่ปลอบประโลม ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลย มีแฟนคลับนะครับจากทางประเทศไทยก็ไปคอมเมนต์ในคลิปเนี่ยเยอะมาก ทั้งบอกว่าน้องเล็กของเบมอนเก่งมากเลยลูก ลูกสาวของพวกเรา CHIQUITA โคตรจะเจ๋งเลย และเป็นเจ๊แคนที่น่าภูมิใจที่สุดอะไรแบบนี้เยอะมาก แฟนไทยเนี่ยเขาไปรอเชียร์ CHIQUITA กันเต็มไปหมดเลย มีแฟนจากทางประเทศอื่นๆก็มีเพิ่มเติมมาในคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆจากทางอินเตอร์นั่นเองหลากหลายประเทศเลยชื่นชม CHIQUITA กันว่านี่คือน้องเล็กของเบมอนที่เราไว้ใจได้เรื่องคุณภาพของการร้อง เธอแรปเก่งจังเลย Supa Dupa Love คือดีที่สุด CHIQUITA เหมาทุก part และก็มีที่บอกว่าเพลงที่ฉันชอบที่สุดเนี่ยก็ต้องยกให้ Ghost Town กันเลย เพราะว่านี่คือเซอร์ไพรส์ที่ทำให้รู้สึกว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ แฟนโปรตุเกสก็มา รู้มาตลอดเลยว่าแคนนี่เนี่ยคือ monster นะ พัฒนาการของเธอเนี่ยทำให้ฉันรู้สึกทึ่งเสมอทุกครั้งที่ได้เจอเวลาน้องออกรายการศักยภาพที่ยิ่งใหญ่นี้เป็นของ CHIQUITA อยู่ในระดับโลกกันไปเลย มีคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่า CHIQUITA เนี่ยเป็นคนที่ทำให้ฉันหลงรักได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ แน่นอนว่าฉันติดตามเธอมาตั้งแต่เปิดตัวจนถึงในตอนนี้ไม่เคยผิดหวังกับเด็กคนนี้เลย เติบโตต่อไปนะ ฉันจะเชียร์เธอ นี่คือภาษาอังกฤษจากแฟนคลับต่างประเทศ แฟนอินโดก็มานะครับทุกคน มักเน่ที่เราภูมิใจเสมอ มักเน่ที่น่าภูมิใจของฉัน ฟังแบบใส่หูฟังแล้วดีมากๆเลย แนะนำให้ทุกคนฟังแบบใส่หูฟัง แม้แต่เสียงหายใจของเธอก็ยังไพเราะ โอ้โห เยอะมากคอมเมนต์จากทางแฟนอินเตอร์นะครับ มีอวย CHIQUITA กันเพียบมากันหลากหลายประเทศสุดๆ นี่คือลูกรัก worldwide ของจริงแล้ว ไม่ต้องมาหาอะไรพิสูจน์เลย เพราะว่าแฟนคลับของ CHIQUITA เนี่ยมีอยู่ทั่วโลก ใครเห็นด้วยกันบ้าง คอมเมนต์กันมานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาและเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วย สวัสดีครับ